เหลือหยัง
บอกไปวัด
ผู้ใดซื้อก็เป็นน้ำให้ข่อยแน่ผู้ใดสมรู้ร่วมคิดก็เป็นน้ำให้ข่อยแน่ ข่อยฝากแน่เด้อข่อยกราบข่อยไหว
เอาไปถิ่มลงทะเลโลดเด้อหัวหน้าเท่าใดเก็บแม่สิจัด
เอาไปใส่เข้าไปโลดจะเป็นข่อยบ่
เอาไปถิ่มลงหนองแก่ผมจะเพียขังให้มันยาก
ข่อยบ่เหลืออย่างแล้ว
แม่เขาอนุมัติแล้วเจ้าอีหยังก็มีแต่ว่านี่มันเกิน
ข่อยเกิดมาข่อยบ่มีหยังเหลือลูกข่อยเฮ็ดกับข่อยแบบนี้
เกินแม่มันพาสิแห้งทำ
จน
ทำมาหากินไปเป็นอยู่กรุงเทพลำบากลำ
จนก็ข่อยเสียหาได้ข่อยกินข้าวกับข้าวปลาแดกข้าวบูดบูดข่อยก็กิน
เบิ่งเอา โอ้
ข้าวบูดบูดข่อยก็กิน
นี่ละนี่ละนี่แม่เขานี่ละนี่
แต่ว่าข่อยให้ลูกข่อยกินดีๆลูกเฮ็ดกับข่อยแบบนี้
เลี้ยงดีเกินไป
ซื้อของบ้านเป็นเป็นของแม่ป่ะหรือว่าแม่โอนให้ไป ซื้อไปแม่
มันเป็นเจ้าบ้านนี่มันเป็นเจ้าบ้าน